สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็จะมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของทีมชาติไทย U20 และทีมเสฉวนนะครับซึ่งสองทีมเนี้ยจะลงแข่งขันกันเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบอยู่นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าจุดเด่นของทีมชาติไทย U20 มีอะไรบ้าง จุดเด่นของทีมเสฉวนมีอะไรบ้าง และจุดด้อยของทั้งสองทีมมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าตอนนี้รายการ VTV 9 เนี่ยของเวียดนามเนี่ยกำลังดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะครับ ทีมชาติไทย U20 ของเราเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าน้องๆเนี่ยอายุยังน้อยอยู่นะครับเพื่อนๆคือแบกอายุไปเจอกับทีมผู้ใหญ่ของเวียดนามนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ เกมวันนี้ครับทีมชาติไทยของเราจะต้องเจอกับทีมเสฉวนที่มาจากประเทศจีนครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าจีนเพื่อนๆไม่ธรรมดานะ ถึงแม้ว่าทีมเสฉวนเนี่ยจะแพ้มา 2 นัดนะ แต่ขึ้นชื่อว่าจีนครับ สูงใหญ่ความหนักเนี่ยมาเต็มอยู่แล้วนะครับเราไปเริ่มวิเคราะห์กันที่จุดเด่นของทีมชาติไทยกันก่อนเลยนะครับ โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจุดเด่นนะ นั่นก็คือทีมเวิร์คครับเพื่อนๆอย่างที่เราทราบกันว่าน้องๆ U20 เนี่ยครับเป็นน้องๆ U19 จากปีที่แล้วขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ที่ 6 จากการชิงแชมป์โลกมา เพราะฉะนั้นครับในเรื่องทีมเวิร์กระบบวิธีการเล่นเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราก็แน่นอยู่พอสมควร การโจมตีที่หลากหลายครับถือว่าเป็นจุดเด่นของน้องๆชุดนี้เลยนะครับ การแจกจ่ายบอลของมือเซตเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเสา3เมตรกลาง3เมตรหลังเนี่ยเราใช้อยู่บ่อยพอสมควรนะครับ โอ๊กมองว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นเลย อีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือการยืนเกมรับครับน้องๆเนี่ยยืนเกมรับกันได้ดีมากๆนะครับ ยืนโซนกันได้ดีมากๆ จุดนี้ก็เป็นจุดเด่นของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆนะโอ๊กว่าไทย U20 ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตายยากพอสมควรนะครับ จังหวะการตีเนี่ยน้องๆช่วยกันเล่นน้องๆช่วยกันขุดในแต่ละจังหวะเนี่ยทำค่อนข้างที่จะได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าจุดเด่นของทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ที่ความหลากหลายในการเล่นแล้วก็เกมรับที่เหนียวครับ ส่วนทางฝากฝั่งของเสฉวนครับ อันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆว่าพวกเขาเนี่ยของแท้เพื่อนๆ เพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่ตามสไตล์จีนแหละครับเพื่อนๆ จังหวะการขึ้นตีเนี่ยหนักแน่น จังหวะการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ จุดนี้เป็นจุดเด่นของทางเสฉวนมากๆนะครับ ซึ่ง ทีมชาติไทย U20 ต้องระวังเลยครับ เขาใช้ความสูงข่มเราอย่างแน่นอนนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เราอาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะครับสำหรับทีมเสฉวนนะครับ ทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของจุดที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมแก้ไขของทั้งสองทีมกันสักนิดนึงนะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอ๊กมองว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสรีระเราอาจจะเป็นรองนะครับเพื่อนๆ เป็นรองในเรื่องของรูปร่างแน่นอนแหละครับว่าจีนเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเรานะ แต่ทีมชาติไทยของเราครับเราก็ได้ในเรื่องของความคล่องตัวมาแทนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอ๊กว่าตรงนี้พอมาชนกันแล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็พอมีแกป มีจังหวะที่เราก็สู้ได้เหมือนกันนะในมุมมองของโอ๊กนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าเราดึงศักยภาพของเรามาให้ได้มากที่สุดครับในเรื่องของความคล่องตัวถึงจีนเขาจะสูงกว่าเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ๊กว่าเราใช้ความคล่องตัวสู้ได้ใช้ความเหนียวเอามาสู้กับทางด้านของเสฉวนได้นะครับ ส่วนเสฉวนครับพวกเขาตัวใหญ่ก็จริงครับแต่โอ๊กมองว่าจุดด้อยของพวกเขาเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่ครับคือพวกเขาไม่ได้ถึงกระเทอะทะนะเพื่อนๆนะไม่ได้ช้าไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับทีมชาติไทยแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมชาติไทย U20 ของเราเนี่ยมีความคล่องตัวกว่าพอสมควรครับเพื่อนๆจังหวะการเล่นจังหวะการเข้าทำเนี่ยเราคล่องตัวกว่าจังหวะการรับเนี่ยเราดูคล่องตัวกว่าเยอะพอสมควรครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับจะเป็นการวัดกันเลยว่าความคล่องตัวกับความสูงเนี่ยใครจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าแท็กติกของแต่ละทีมในการเล่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรด้วยเนาะดูหน้างานกันอีกทีครับโอ้บอกได้เลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สนุกอย่างแน่นอนครับส่วนเงื่อนไขในการเข้ารอบทั้ง2ทีมครับคือถ้าชนะเนี่ยแต่ละทีมสมมุติไทย U20 ชนะก็มีโอกาสเข้ารอบนะครับเสฉวนชนะก็มีโอกาสเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง2ทีมนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะเพียงแต่ว่าอีกคู่นึงเนี่ยเราลุ้นง่ายๆเลยเพื่อนๆลุ้นให้นินบินเอาชนะทองทินให้ได้ครับคือทองทินอย่ามาชนะนินบินนะคือถ้าทองทินชนะนินบินเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆครับที่ทางด้านของทีมชาติไทย U20 แล้วก็เสฉวนเนี่ยตกรอบทั้งคู่แน่นอนไม่ว่าผลออกมาใครจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ๊กมองว่า ยังไงก็ต้องเชียร์นินบินไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าบิสทูเยนจัดเต็มโอ๊กว่าทองทินน่าจะสู้ลำบากนะพูดตรงๆเพราะว่า นินบินค่อนข้างจะแข็งแกร่งคือเขาไม่ได้แข็งแกร่งแค่บิสทูเยนคนเดียวนะเพื่อนๆโอ๊กว่าบอลเร็วพวกเขาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับนินบินเนาะก็เอาเป็นว่าเราทำของเราให้ดีที่สุดเอาชนะเสฉวนให้ได้ครับส่วนทางด้านของนินบินกับทองทินเนี่ยจะผลจะออกมาอย่างไรเนี่ยไม่ต้องไปสนใจเพื่อนๆเราทำเต็มที่ของพวกเราแล้วนะครับและโอ๊กก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้เจอเสฉวนเนี่ยถามว่าเป็นเกมที่ยากไหมโอ๊กก็มองว่าเป็นเกมที่ยากนะแต่โอ๊กเชื่อว่าน้องๆเนี่ยน่าจะสามารถเก็บเซตแล้วก็มีโอกาสลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับแบบว่าถ้าเราแบบพีคๆกันวันนี้มากันหลายๆคนนะอย่างน้องเฟิร์นมาน้องนายมาน้องออมซับมานะครับวันนี้บอลเร็วดูลงตัวมากขึ้นเกมรับดูแน่นอะไรแบบนี้โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยเราก็มีโอกาสที่จะเอาชนะเสฉวนได้เหมือนกันครับแต่ต้องระวังในเรื่องของโมเมนตัมนะครับโอ๊กว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยอาจจะต้องลดในเรื่องของความผิดพลาดให้น้อยลงครับจังหวะการเสิร์ฟที่อาจจะแบบว่าเป็นแต้มที่ใกล้ๆกันแบบนี้โอ๊กว่าเราอาจจะต้องเน้นมากขึ้นนะครับจังหวะการเล่นเกมรับในแต้มที่ใกล้เคียงสูสีสูสีกันแบบนี้โอ๊กว่าถ้าทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับปรับตรงนี้ให้แน่นขึ้นนะโอ๊กเชื่อว่าเจอกับเสฉวนเราสู้ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า 5 โมงเย็นจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งดูไปและไป by Oaker เนี่ยก็จะเริ่มบรรยายตั้งแต่ 4 โมงครึ่งนะครับเพื่อนๆเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับสถิติ รูปเกมคาดการณ์กันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเชียร์ทีมชาติไทย U20 กันครับเพื่อนๆจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าวอลเลย์บอลทีมชาตินะครับมีแข่งกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยว VNL นะครับวันที่16ชุดใหญ่ก็จะแข่งด้วยนะแหมต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราเนี่ยดูวอลเลย์บอลทีมชาติกันแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับหลังจากห่างหายไปนานนะในการเชียร์วอลเลย์บอลทีมชาตินะครับกลับมาครั้งนี้นี่ดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆทั้งในรายการ VTV 9 แล้วก็ในรายการ VNL ของทีมชาติชุดใหญ่ครับแอดจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้โอ๊กเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ